หลวงไข่ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับหลวงไข่นะฮะมาวันนี้มากับชุดแฟร์ชุดแรกในชีวิตเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมใส่แล้วผมเหาะได้โอ้แม่เจ้าล้อเล่นนะฮะล้อเล่นโอเคครับวันนี้ตามหัวข้อเลยนะฮะผมจะพาทุกท่านมาพบกับการรีวิวสกิล Gangster Paradise ซึ่งเป็นสกิลที่อยู่ใน rune นะครับผมซึ่งมีหลายคนสงสัยและ request ให้ให้ลองมารีวิวสกิลดูนะครับผมก็รี rune แล้วก็ลองอัพดูแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าผลจะเป็นยังไงบ้างนะครับตัวสกิล Gangster Paradise เป็น rune ของ high class นะครับมันจะอยู่ตรงด้านบนขวานะครับของ rune นะครับผมแถวแถวไอ้สกิล Triangle Shot นี่แหละนะครับนี่ฮะมันอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ซึ่งเท่าที่ผมเห็นผมจะเห็นอยู่สองจุดนะครับผมผมลองอัพดูทั้งสองจุดแล้วนะครับผมมาดูคุณสมบัติของมันนะครับเขาบอกว่าหลังจากใช้สกิลนะฮะผู้ใช้เนี่ยจะนั่งลงนะครับผมก็คือตัวเรานั่นเองจะนั่งลงกับพื้นแล้วก็เพื่อนร่วมทีมในรัศมีเก้าเมตรนะครับจะไม่ได้รับการโจมตีจาก monster นะครับยกเว้นบอสนะครับผมคุณพอจะนึกออกไหมว่ามันเอาไปใช้ประโยชน์ตรงไหนได้บ้างอย่างเช่นเอาไปนั่งในร้อยชั้นให้สายแท้งเนี่ยไปโดนมอนลุมอย่างนี้ดีไหมนะครับหรือว่าเอาเพื่อนไปเก็บเลเวลในแผนที่ที่มอนมันตีก่อนแล้วเราเป็นสายนั่งอย่างเดียวมันจะคุ้มเปล่าวะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีประโยชน์ตรงไหนนะเดี๋ยววันนี้มาลองสกิลกันให้ดูก่อนนะว่ามันใช้ยังไงมันให้ผลยังไงนะครับส่วนการประยุกต์ใช้เนี่ยก็ลองเอาไปประยุกต์กันดูเองแล้วกันนะผมก็ไม่เคยใช้สกิลนี้ลงร้อยชั้นเนี่ยเพิ่งมาลองเลยนะครับผมอ่าคราวนี้อัพสองจุดแล้วได้อะไรทั้งสองจุดให้คำอธิบายเหมือนกันเลยเดะนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปดูในสกิลนี่อัพปุ๊บนะฮะสกิลมันจะมาอยู่ในสกิลผจญภัยนะครับผม Gangster Paradise Level สองนะฮะก็คือเราอัพไปสองจุดนะครับผมกดเข้าไปดูปุ๊บนะฮะหลังจากที่กดสกิลนะฮะผู้ใช้จะนั่งลงนะครับแล้วก็ teammate นะครับในระยะสิบแปดเมตรเมื่อกี้เขาบอกว่าเก้าเมตรใช่ไหมครับถ้าเราอัพสองจุดระยะมันจะเพิ่มขึ้นครับในระยะสิบแปดเมตรนะครับผมจะไม่โดนโจมตีจาก monster ทุกชนิดนะครับยกเว้นบอสนะครับผมแล้วมีผลถึงสามร้อยวินาทีเลยทีเดียวก็คือมีผลถึงห้านาทีนะครับสกิลนี้นะฮะซึ่งค่อนข้างจะนานเลยแล้วก็มาดูที่ cooldown ว่า cooldown แค่สิบวินาทีแสดงว่าเราใช้ได้ต่อเนื่องตลอดนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูในหอกันเลยดีกว่านะครับผมจะพาตัวเด็กไป test ดูเล่นๆนะครับอ่ะชั้นนี้จะมี mini boss นะเดี๋ยวผมจะลองใช้สกิลให้ดูเลยนะว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่าเนี่ยสมมุติผมเดินมานะครับ อ่าเจอ mini boss ใช่ไหมครับ ตบเข้าไปทีนึงเอ้าตายก่อนชิบหายอ่าผมจะลองนั่งดูนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ เรานั่งปุ๊บนะครับเฮ้ยทำไมมันไม่ตีอ่ะมันไม่ตีเด็กด้วยเหรอเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวดูคร่าวๆก่อนนะพอผมนั่งปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้น status ตรงนี้ว่าจะไม่ได้รับการโจมตีของ monster ก่อนนะครับผมตัวเด็กผมก็จะยืน chill อยู่นะฮะเดี๋ยวผมลองเอาตัวเด็กไปตีมอนดูนะ เฮ้ย ผิดตัว ชิบหาย ผิดตัวอีกแล้วเฮ้ย ไป test กับบอสเลยแล้วกันนะฮะ คือเท่าที่ผมลองนะ เท่าที่ผมลองนะ ก็คือ mini boss อ่ะมันจะเห็นเรานะเว้ย เดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะทิ้งตัว Stalker ไปด้านล่างนะครับผม อ่า แล้วให้แม่ค้านะครับ ขึ้นไปตีเล่นนะครับ อ่า ตรงนี้ดูที่ตัวแม่ค้านะครับ จะขึ้น status นี้นะครับ avoid monster active attack นะครับผม ก็คือไม่โดนโจมตีจาก monster ที่โจมตีแบบ active ก่อนนะครับผม ผมจะพาตัวนี้ขึ้นไปข้างบน นี่ครับก็คือ อ้าวนี่อยู่อาจจะออกนอกระยะนะครับ buff หายไป เดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปใกล้ๆอีก นี่เห็นไหมครับ พอเดินไปใกล้ๆปุ๊บ buff ก็จะยังอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราอัพเป็นเลเวลสองเนี่ยมันจะได้หลายช่องนะฮะ มันจะได้มากว้างถึงกี่ช่องอันเนี้ย ก็เนี่ยประมาณ เก้าหรือสิบช่องกระดานเนี่ยนะครับผม จากมุมด้านล่างนะครับผม ก็จะอยู่ในระยะไม่โดนโจมตีก่อนนะครับ ยกเว้นบอสนะฮะ ซึ่งตรงนี้มันมีบอสอยู่นะครับ ผมจะลองไปตีบอสเล่น ตายเลยปะเนี่ย นี่ยังมี buff อยู่นะครับ ขณะเดินยังมี buff อยู่นะ เออ นี่บอสตีนะครับ บอสตี เดี๋ยวมาดูว่าลูกน้องบอสนี่จะตีหรือเปล่านะ สมมุติว่าแม่ค้านี่เป็นตัวแท้งนะนะครับผม แล้วก็ให้ Stalker นั่งอยู่ด้านล่างนี่ลูกน้องมาแล้วนะครับผม ลูกน้องตีเราไหม อ้าวแม่งตบกูดีกว่า <laughs> ลูกน้องตามตบ อ่า ตรงนี้ขึ้นนะครับ หลีกเลี่ยง Monster Active Attack นะครับ มันเลี่ยงตรงไหนวะ ตีไหม เอาตี ก็คือเนี่ยในระยะ skill ลูกน้องก็ยังตีอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ว่า เอ้ย เงื่อนไขมันยังไงวะนะครับ มันก็แบบไม่ได้ช่วยเราตลอดเวลานี่หว่านะครับ เห็นไหมฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเสือกไปโจมตีมอนก่อนไหมนะครับ คือถ้าเราไม่โจมตีก่อนเนี่ย แล้วมีผลของ skill นี้อยู่เนี่ย ก็คือมอนจะไม่โจมตีเรา เข้าใจไหมครับ แต่ในกรณีร้อยชั้นเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่นะนะเพราะเนี่ยเราติด skill Monster Active Attack เนี่ยไม่โจมตีเราแต่ดูลูกน้องมาดิ ตบผมยับเลยนะครับผม อ่ะแล้วก็ผลของ skill นะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ตอนที่ผมนั่งอยู่เนี่ย skill มันจะยังอยู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าถ้า Stalker ขยับปุ๊บนะครับ ผลของ skill ก็จะหายไปนะครับผม ก็คือสรุปนะครับผม ผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า Stalker ต้องนั่งตลอดเวลาขยับไม่ได้ จึงจะมีผล skill กับเพื่อนนะครับผม และก็ skill เนี่ยมันมีผลทำให้ไม่โดนโจมตีก่อนก็จริง แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเสือกไปโจมตีมอนก่อนนะครับผม มอนก็จะตีคุณตลอดนะครับ ไม่สามารถแก้ได้นะฮะ เท่าที่ผมลองนะครับผม ผมว่ามันเอาไว้หลบเป็นแก๊งมากกว่านะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าเราไปเก็บเลเวลใช่ไหมครับผม ไปเก็บเลเวลใน map warp แดงนะครับผม ถ้าเอา Stalker ไปด้วยแล้วเอา Stalker มานั่งเนี่ย ตัวมอนเนี่ยก็จะไม่โจมตีคนที่เก็บเลเวลคนนั้นก่อนนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะใช้ประโยชน์ในตรงนี้มากกว่า ส่วนในร้อยชั้นผมว่าไม่ค่อยมีประโยชน์อย่าไปอัพเลยนะครับ เปลืองเฟืองนะครับสำหรับใครที่ใช้ประโยชน์ skill นี้เป็นก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันใช้ประโยชน์ในแง่ไหนกันแน่นะครับผมเนี่ยผลของ skill มันก็ยังอยู่ Stalker นั่งอยู่ตลอดนะครับ แต่ผมก็ยังโดนตบตลอดเลยเห็นไหมเพราะผมไปตบมันแล้วไงอ่ะเดี๋ยวผมไป test กับ monster นอกหอให้ดูอีกทีนึงนะครับผม อ่านี่เป็น mini boss นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูนะครับ นั่งปุ๊บ เห็นไหมครับนี่ mini boss ก็ยังโจมตีเราเหมือนเดิมนะครับ ก็คือไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะ อ่าตอนนี้เรามาอยู่ที่ Court Forest Depth นะครับ เป็น map แดงนะครับผม monster ที่นี่จะตีเราก่อนนะครับผม เดี๋ยวลองดูถ้าผมกด Gangster Paradise นะครับผม เนี่ยมอนกำลังตีผมอยู่นะครับ กดนั่งปุ๊บ เป็นไง อ้าวหันไปตบลูกน้อง <laughs> มันไม่ตบผม สรุปมันช่วยอะไรไหมเนี่ย อ่าตอนนี้ผมให้ตัวหลักนะครับ ใช้ skill Gangster Paradise อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ดูตัวแม่ค้านะครับ ว่าจะโดนมอนตบหรือเปล่านะครับ อ่า status ของแม่ค้านะครับ จะติดตรงนี้อยู่นะครับ monster active จะไม่โจมตีก่อนนะครับผม เนี่ยดูเหมือนมันจะไม่โจมตีนะครับผม หรือว่ามันติด stun อยู่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ตัวรอบๆข้างนี่ไม่มาตีแม่ค้านะ ซึ่งผมว่ามันอาจจะใช้ประโยชน์ตรงนี้หรือเปล่านะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ก็คือเราไปตีมันก่อนนะครับ เราไปตีมันก่อน มันก็เลยเข้ามาตีเรานะครับผม แต่ไอ้สองตัวเนี้ยมันไม่มาตีเรานะนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาแม่ค้าเดินผ่านไอ้สองตัวนั้นดูนะครับ ว่ามันจะตีหรือเปล่านะครับ อ่าเห็นไหมครับก็คือตัวที่จะตีเราก็มีตัวที่เราไปโจมตีมันก่อนนะครับ ส่วนไอ้สองตัวเนี้ยมันไม่ตีนะฮะเห็นไหมครับ มันไม่ตีแม่ค้าเลยนะครับผม นะครับ ซึ่งผมว่าประโยชน์มันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับผมใน map ที่มอนโจมตีก่อนเนี่ยก็คือถ้าเราใช้ skill เนี้ยเพื่อนในปาร์ตี้ก็จะไม่โดนลุมแค่นั้นเองนะครับผมถ้าไม่ไปโจมตีมอนก่อนนะ ถ้าให้ผมเทียบนะฮะลูกน้องบอสเนี่ยมันก็คือเป็นบอสนั่นแหละนะครับผมถ้าเราไปตีบอสแล้ว แล้วเราใช้ skill Gangster Paradise เนี่ยลูกน้องบอสมันก็จะมาตีเราอยู่ดีนะครับเพราะว่าเราไปตีมันก่อนนะครับผมแต่ถ้ามอนตาม map อย่างเงี้ยก็คือถ้าตัวไหนที่เราไม่ไปตีก่อน มันจะไม่ตีเรานะครับ ผมเข้าใจอย่างนี้นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอามารีวิวกันคร่าวๆประมาณนี้ ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าใครรู้อะไรเพิ่มก็เสริมมาได้นะครับผม ซึ่งโดยส่วนตัวผมตอนนี้นะฮะผมยังไม่แนะนำให้อัพนะครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยเห็นประโยชน์เท่าไหร่เอาไปอัพอย่างอื่นดีกว่านะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปของผมนะฮะก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ นั่นอะไรอ่ะ โอ้แม่เจ้า <laughs> โอ้โห บันเทิง พอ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 ไปดีกว่าครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ โย